กระบะ All New Triton โฉมใหม่ ดาว 59,000 บาท ได้อะไรไปบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมิตซูเซลฟี่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะฟี่จะพามาชม All New Triton โฉมใหม่ปี 2024 นะคะ บอกเลยตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ของทางมิตซูเรา รุ่นนี้นะคะคือราคา 749,000 บาทค่ะ มาพร้อมชุดแต่งแบบจัดเต็มกับโปรโมชั่นโดนๆแบบนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมกันค่ะว่าเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ และสำหรับหัวเดี่ยวคันนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้แต่งแบบไปเข้าสวนนะคะ เราก็เลยออกแบบดีไซน์ให้ลูกค้าบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน แนะนำกันก่อนเลยนะคะ จุดแรกเลยในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวโลโก้ของเขานะคะ เขาจะมาเป็นตัวโลโก้แบบรอยปั๊มนูนเนาะทีนี้เราก็ตกแต่งเพิ่มเติมไปให้ด้วยการติดโลโก้คำว่า Mitsubishi ให้ลูกค้าเป็นสีโครเมียมนะคะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นสีอื่นๆ ลองคุยกันได้นะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าที่เขาออกแบบมาใหม่ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบ honeycomb นะคะ ซึ่งมีกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้น ช่วยระบายความร้อนได้ดี และยังดีไซน์แบบสวยๆแบบนี้ด้วยค่ะ บอกเลยโดดเด่นแน่นอนกับ Mitsubishi ค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ นี่เลยพลาดไม่ได้เลยกับเจ้าหัวเดี่ยวคันนี้นะคะ เขาต้องมีแน่นอนเลยกับซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับหมุดสีเงินแบบนี้นะคะ เพื่อให้เข้ากันกับตัวโลโก้ด้านหน้าที่เป็น Mitsubishi เนาะหรือลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ตัวซุ้มตัวนี้เป็นขนาด 3 นิ้วก็สามารถแจ้งได้นะคะ ต่อมาในส่วนของล้อของเราบึกบึนมากๆเลยนะ เข้าไร่เข้าสวนต้องไม่พลาดกับยาง AT ค่ะ ตัวนี้นะคะหน้ายางจะอยู่ที่ 26570 R16 ค่ะ และในส่วนของล้อแม็กนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายเลือกแบบได้เลยค่ะ และต่อมานะคะในส่วนของคิ้วกันสาดค่ะ อันนี้เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแบบเกรดพรีเมียมเกรด VIP แน่นอนค่ะ มาพร้อมคำว่า All New Triton ให้ลูกค้าด้วย ต่อมาในส่วนของฟิล์มนะคะ ฟิล์มตัวนี้เราใช้เป็นฟิล์มเซรามิก Ultimate ค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบ 80 รอบคันค่ะ ต่อมาในส่วนของเบ้ามือจับนะคะ เบ้ามือจับของเราลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านพร้อมคำว่าไททันด้วย เพราะว่ามือจับของเรานะคะ เป็นมือจับสีดำที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว ต่อมานะคะ ในส่วนของด้านข้าง ตัวนี้นะคะจะเป็นกาบข้างค่ะลูกค้ากาบข้างตัวนี้เขาติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วยกันกระแทกเวลาลูกค้าเปิดประตูรถได้ด้วย และที่พลาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ชุดแต่งเรานั่นก็คือบันไดข้างนั่นเอง ตัวบันไดข้างตัวนี้นะคะ เราใช้เป็นเหล็กอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถขึ้นลงรถนะคะ เวลาลูกค้าบรรทุกของขึ้นไปเหยียบในตัวของบันไดข้างตัวนี้นะคะ รับน้ำหนักได้จริงแข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ และยังไม่พอนี่เลย เรายังเพิ่มเติมไปในส่วนของฝาถังครอบน้ำมันด้วย ตัวนี้นะคะก็มีคำว่าไททันให้ลูกค้าด้วยเป็นรอยปั๊มนูนแบบนี้เลย และนี่เลยค่ะ ตัวชูโรงของเราเลยนะคะ ตัวเหล็กนั่นเอง ตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นตัวเหล็กแบบเสมอเก๋งเนาะคำว่าเสมอเก๋งนี่คือยังไงก็คือ ตัวนี้นะคะเขาจะมีความยาวความสูงอยู่เท่ากับตัวหลังคาตัวรถ นี่คือคอกเสมอเก๋ง แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ตัวคอกที่สูงกว่าตัวเก๋งนะคะ ก็สามารถแจ้งได้ อันนี้เราจัดให้ตามใจลูกค้าเลยค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างค่ะ และสำหรับกันชนด้านท้ายของเรานะคะ ก็เป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยค่ะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าแล้วก็หมุดลากจูงให้ลูกค้าด้วย บอกเลยนะคะ กันชนของเรานะคะ เราใช้เป็นงานเหล็กอย่างดีทั้งชิ้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง ด้านหลังหรือว่าคอกเสมอเก๋งตัวนี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ บอกเลยว่าใช้งานได้จริงค่ะ และในส่วนของภายในนะคะฟี่ก็ยังแถมเป็นพรม VIP และสครับเพจให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะ ตัวนี้เขาจะติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าจอจะมีขนาดอยู่ที่ 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto และลูกค้าท่านไหนที่สนใจโปรโมชั่นเพียง 59,000 บาท ได้ชุดแต่งแบบนี้ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กคอกเสมอเก๋งกันชนด้านท้าย หรือจะบอกง่ายๆเลยว่าแบบนี้เลยนะคะ ทั้งคันเลย ใครที่สนใจนะคะ เม้นที่ใต้คลิปนี้นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 062-509-4990 ได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจไว้ด้วยนะคะ แล้วมารอชมคลิปต่อไปกันค่ะ ว่าเราจะมารีวิวรถสวยๆอะไรให้กับลูกค้าได้ชมกันค่ะ